ดไปเลยค่ะ ตีไปเลยค่ะ ตีไปเลยจ้ะ ตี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 โอ้ยสวยจังเลย ภาพนี้ทำไมสวยขนาดนี้น้องมินนี่วาดเองทุกจุดเลยนะคะแม่แม่โอ้ สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดียามเช้าวันที่จ้าลูกสิบเอ่อเท่าไหร่ละเนาะบัดนี้สิบสามนะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะจ้าลูกจ้าจ้าจ้านะคะอ่าวันนี้มีน้องนางมาให้กำลังใจด้วยก็จะ หน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้พี่มีมี่จะมาวาด อย่างไรเนาะค่ะนอมีหลังเอ่อมี ค่ะมีสีฟ้าด้วยนะคะ อะไรลูกจ๋าลูกช้างก็ต้องถ่ายคลิป ลูกคนก็ต้องให้อุ้มแล้วล่ะค่ะแม่แม่ทีนี้นะคะ เอาละเด้อบาทนี่ความสู้ชีวิตนะคะอ่าอยากให้แม่แม่ดูพัฒนาการของน้องมินนี่ไปในหลากหลายรูปแบบนะคะ วันนี้แต่งแต้มเติมสีฟ้าตี ตี ตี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 โอ้ยปิดสีขาวให้มิดค่ะ มือหรืองวงเขานะคะ แข็งแรงดีแล้วนะคะโอ้โห จ้า น้องพราวเขาเรียกมิมี่นะคะ พี่มิมี่ น้องก็เรียกพี่ตลอดการทำงานนะคะ พี่ก็เอียงหูแล้วเอียงหูอีกนะคะเอ้ยน้อง มันเป็นแบบใดลูก เรียกพี่มิมี่ทำไมจ๊ะ หืม <laughs> โอ้ยจังแมนเนาะ โอ้เป่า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 ของพี่มิมี่นะคะ จ้าจ้าดูจ้าจ้าดูจ้าลูก โอเคค่ะ เป่าค่ะอ่ะนะคะ ทางลูกสาวก็จะให้เป่า ทางลูกนางก็ต้องถ่ายค่ะแม่แม่ จ้าลูกจ้าสุดที่รักของแม่ อ่า แม่แม่มาต่อค่ะ น้องนางเริ่มวาดต้นไม้แล้วน้องนิกมัวแต่ไปเคลียร์กับน้องพราวเพิ่งเสร็จค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะนะคะ โอ้ยความวัยรุ่นจะสองขวบเนาะค่ะเนาะเอาแต่ใจตัวเองอันดับที่หนึ่งเลยค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะนะคะอ่ะเรามาต่อกันเลยจ้า อือหือ
ชมพูแล้วกัน
ชมพูบ่ อ่ะจัดไปจ้ะชมพูโดนฟ้าจะไม่ทึบใช่ไหมพ่อจ๋า
ไม่นะลองลองดู
อ่ะลองดูค่ะ แต่ถ้าเขียวกับฟ้ามันจะเขียวไปอีกมันจะไม่สวยนะคะแม่แม่ เดี๋ยวลองดูค่ะ ไปกันเลยจ้าตีลูกตีตีเออโอ้แดงนี้สวยเธอเลิศ ว้ามันต้องแดงแบบแดงแป๋นๆเชิดเชิดเลิศเลิศ อ่าเก่ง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 สวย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 ต้องแดงแบบนี้ถ้าชมพูเบาไปมันจะดูแบบกลืนมันจะแพ้สีฟ้าข้างหลังอะค่ะแม่แม่นะคะอ่าอันนี้เราใส่แบบว่า แดงก็ต้องเป็นแดงแบบแป๊ดเลยนะคะจะสวยอืม
ต้องแดงเหลือง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลองแดงเหลืองดูเว้นไหม
อืม อันนี้ลองแดงแป๊ดๆดูก่อน ไปเลยจ้า
ตีตีทำตีเออตี ทำเออตีเออ
เออเออค่อยๆเด้อลูกเออ
เออตี
เออเออสวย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 
ตี ตี
สวยสวยสวย
เออตี เออพอ พอ
เออ
อืม
แล้วข้างบน ด้วยนะพ่อจ๋า
นี่
เออข้างบนด้วย นี่ก็จะเป็นต้นไม้ข้างหลังก็จะเป็นท้องฟ้าก้อนเมฆต่างๆนะคะแม่แม่
ถอยถอยถอย
อันนี้เป็นอันนี้นะคะเนี่ยเป็นสีฝะสีขาวของก้อนเมฆนะคะไม่ได้แบบอันนี้นะคะ
เลื่อนมาดู
ไม่ได้แบบว่าเป็นพื้นของกระดาษนะแม่แม่ค่ะ ไปเลยลูกจ๋า
ทำ ตีเออตีทำตี
อ่าตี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 
เออตีเออ เออตี
อันนี้มุมต่ำค่ะการต่ำอาเจโอเคคะ
ถอย่ อืม
อ่าสวยข้างบนหน่อยค่ะพ่อจ๋าที่มันเป็นสีชมพูอะ ทับไปเลยค่ะมันจะได้สวยๆเสมอกัน
ลงมาสูงมามาไอ้ เรียนสูง
อืม
ทำสนามเน้นจุดดีให้ดู สูง
ไป
ตี
ค่อยๆเดี๋ยวลูกใจเย็นๆนะ <laughs> อ่ะเอ้ยเอ้ย
ตีเออตีเออสูง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สูงตีเออตีเออตีสูง
เอ้ย ตี ตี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 เออ
เออตีสูง อืม
งามมาก
เนี่ย
สวยขยี้ใจ <laughs>
สวยมาสวย
ต่อไปจะลงพื้นเหรอคะต้นพอแล้วแหละสวยแล้ว
ลงพื้นสีเขียวลง
อืม
ตรงนี้ปุ๊บลงเป็นภูเขาตรงนี้มามามา
สวยแล้ว สวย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 สีสดมากค่ะแม่แม่
เล่นมาเลยไอ้เออเออ
เริ่มลงพื้นกันจ้ะแม่แม่
เออ
พื้นนี้จะเน้นสีเหลืองหน่อยนะคะเพื่อจะได้ตัดกับสีของ
ตี
เอ่อ ต้นไม้เนาะตาอ้วนตัดกับสีของต้นไม้นะคะ
มามา
จะเน้นสีเหลืองมากกว่าสีเขียวนะคะ
มาตีสูง
อ่า เก่งจังเลยค่ะคนเก่งของอาแม่เก่งทั้งพี่เก่งทั้งน้องดูน้องค่ะนั่งเต้นให้กำลังใจพี่มิมี่นะคะ
ตี
อ่า
มาตีตี
พี่ก็ฟาดไปเลยค่ะตีไปเลยค่ะตีไปเลยจ้ะ
ตีตี ตีตีสูง
ตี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 โอ้ยสวยจังเลย
ตีสูงตีสูง สูง
ภาพนี้ทำไมสวยขนาดนี้น้องมินนี่วาดเองทุกจุดเลยนะคะแม่แม่ โอ้
สูงตีสูง
อนุภาคของงวงช้าง <laughs> อ่า สวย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  พอจะเป็นจิตรกรงวงทองได้หรือยังนะ <laughs> น้องนางดูอะไรลูก
นะ เจ็บ
อ่าไปกันต่อค่ะแม่แม่ขา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตี
ไปกันเลย
ตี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 
ตีตีตีเออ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 สวยโอ้โห
สูงสูง สูง
จิตรกรงวงทองมาแล้วจ้า เดี๋ยวนี้งวงเขานิ่งดีมากเลยค่ะแม่แม่ดูค่ะ
ตี
สวยโอ้โห
ตี
ว้าวสวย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  สวยมากเลย สวยมากเลย วันนี้เราจะเพิ่มแบบสีวิวข้างหลังมาด้วยนะคะ สีฟ้า ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะแม่แม่ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ <laughs> ดูอาปาก ตั้งใจแรงค่ะแม่แม่เอ้ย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  สวยสวยสวยเอ้ยค่อยๆตีลูก พ่อบอกว่าเน้นข้างล่างหน่อยนะคะ ตีต่ำๆลงหน่อย อ่า อ่า สวยมาก เก่งมาก เออ ต่ำจนตะหลุดหลุดแป้นไปเลยนะคะ เป็นอย่างไรคะแม่แม่สำหรับภาพวาดภาพนี้ของน้องมินนี่นะคะ สาวน้อยแสนซนคนสวยวัยเจ็ดขวบค่ะ หนูเพิ่งอยู่ปหนึ่งเองนะคะแม่แม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยตีดีดีอย่าต้อน
เอ้ยค่อยๆเด้อลูกค่อยๆตีลูกตีตีเอ้ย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 สวยแล้วพ่อจ๋าพอแล้ว พอแล้วเนาะ พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค สวยขยี้ใจ <laughs> เป็นอย่างไรบ้างคะแม่แม่สำหรับภาพนี้นะคะ ภาพวาดของน้องมินนี่นะคะ ก็เดี๋ยวออกจาก แป้นให้แม่แม่ดูชัดๆ ท่านใดสนใจภาพนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ทักข้อความมาได้เลยนะคะ ท่านใดอยากจะสนับสนุนพัฒนาการความสามารถของเด็กหญิงมินนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ